สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกับข้าวนอกนาอีกแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์นะคะ มาค่ะวันนี้มาชวนทานอีกแล้วค่ะข้าวนอกนาเพิ่งกลับมาจากทำงานเหนื่อยหิวมากเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะวันนี้มีข้าวนอกนามีต้มแซ่บไก่ปลาอร่อยมากเลยค่ะ ไก่ปลาซื้อมาจากตลาดนัด ช่วงนี้ไก่ปลาเยอะค่ะที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ใครชอบกินไก่ปลาแบบเอามาต้มแซ่บอะไรอย่างนี้ก็ซื้อมาได้เลย เพราะว่าตอนนี้ คือว่าไก่ปลาที่นี่นะคะ ราคาถูก คนเนเธอร์แลนด์ก็ไม่กินไก่ปลานะคะ พี่น้อง เราก็เลยได้ซื้อไก่ปลามากิน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แล้วเมื่อก่อนอะราคาถูกๆเองค่ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีนะคะ ต้องไปซื้อที่ตลาดนัดอย่างเดียวเลยค่ะ ไก่ปลานะคะ สดๆเลย สดๆมันๆเลยค่ะพี่น้องอร่อยมากเลยข้าวนอกนากินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียว เปิดกระติบข้าวเหนียว แล้วก็มีไข่นกกระทาเมื่อวานข้าวนอกนา ไปเดินเล่นมา ไปเดินออกกำลังกาย แล้วก็เจอเจ้านาเขาวางขายที่หน้าบ้านเขาข้าวนอกนาก็เลยซื้อมาแพ็คหนึ่ง อร่อย ผักไม่มีอะไรวันนี้กินแต่ไก่ปลา <laughs> มีแต่ต้นในนี้ค่ะสองอย่าง มาค่ะพี่น้องมาทานกันเลยค่ะ ซดน้ำดูก่อน แซ่บเผ็ดมากเลยค่ะ อร่อย เผ็ดถึงใจเลย ข้าวเหนียวออกมา ไก่ปลาเผ็ดอร่อยมากค่ะพี่น้อง ต้มแซ่บหรือว่าต้มยำนั่นเองค่ะ ต้มยำไก่ปลา มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้อากาศข้างนอกไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ 9 องศา แต่บางทีก็มีฝนตกมาด้วย ไก่นก เผ็ดเปรี้ยวอร่อยมากเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยไก่ปลา กิโลละ10 ยูโร ข้าวนอกนาซื้อมาครึ่งกิโลค่ะ 5 ยูโร กินผักสักหน่อย ใส่พริกขั่วด้วย พริกสดพริกขั่วใส่ปลอม ไก่นก น่ากิน น่ารัก เล็กๆ หิวจัดเลยค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียววันนี้ติดมือเป็นไร ใหญ่มากไก่ป่า <laughs> เยอะ อะไรที่คนเนเธอร์แลนด์ไม่กินนี่จะราคาถูกนะคะ ไก่ปลาก็เหมือนกัน คนเนเธอร์แลนด์ก็กินไม่เป็น ก็เลยราคาถูก <laughs> เยอะไก่ป่า ข้าวเหนียวติดมือเลยวันนี้เป็นไร อร่อยมากเลยเมนูนี้ค่ะพี่น้อง ต้มแซ่บไข่ปลาข้าวเหนียวเนี่ย ใหญ่มากเลยไข่ปลานี่ <laughs> มันๆค่ะพี่น้องไข่ปลา ที่นี่น้ำเย็นน้ำทะเลเย็นมากค่ะพี่น้อง ปลามันถึงอ้วนอ้วนมาก ไก่ปลาก็มันมาก ปลาก็อ้วนแล้วก็มันด้วยปลา ก็เลย เนี่ย มันมันอะไก่ปลา อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ แล้วขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพดีนะคะ มีความสุขทุกๆวันและตลอดไปนะคะ พี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ข้าวนอกนาช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยนะคะ พี่น้องขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ